ส่งแม่นางอี้เฟยมา ถ้าอยากได้ ก็ข้ามศพข้าไปก่อน ส่งน้องเฟยมา ถ้าอยากได้ ก็เอาไปเลย
ยุคเนี่ยมีเยอะ อีกระดับของการดูแล ด้วยส่วนผสมของอัลแคเนทีใหม่ Coffee 21 จาก เนเจอร์กิฟ
ส่งแม่นางอี้เฟยมา ถ้าอยากได้ ก็ข้ามศพข้าไปก่อน ส่งน้องเฟยมา ถ้าอยากได้ ก็เอาไปเลย
ยุคเนี่ยมีเยอะ อีกระดับของการดูแล ด้วยส่วนผสมของอัลแคเนทีใหม่ Coffee 21 จาก เนเจอร์กิฟ